นะครับ ก็สวัสดีนักเรียนคอร์สออนไลน์แล้วก็ รวมไปถึงนะครับ นักเรียน classroom ที่น่ารักทุกท่านของพี่มีนนะครับ วันนี้มาต่อเนื่องกันนะครับ อันนี้ขอเป็นอีกสคริปต์หนึ่งละกันนะครับ มาต่อเนื่องกันเรื่องของแนวข้อสอบแบบรูปภาพนะครับ ข้อนี้นะครับ 583 เรามาเริ่มที่ 583 นะครับ พี่จับคำไหนได้นะครับ ชักออบ ชุงเอทักชอบชุงเอ ก็คือชักออบเนี่ยก็คือสถานที่ทำงานเลยออฟฟิศหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นสถานประกอบการ ใช้คำว่าสถานประกอบการถ้าเปรียบเทียบคือเขาไม่ใช่คงจังก็มีนะฮะเขาว่ามันใช้รวมๆนะครับคงจังคือโรงงานนะครับ เขาบอกว่า อึงกึบ นะครับอึงกึบคำนี้ ก็คือเรื่องของ ได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น นะครับ ข้อนี้นะฮะ ในสถานที่ประกอบการหรือสถานที่ทำงานเนี่ยต้องมีเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ต้องได้รับนะครับต้องได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพราะนั้นเขาบังคับให้ทุกสถานที่ประกอบการจะต้องมีห้องปฐมพยาบาลนั่นเองนะครับ584นะครับอันนี้ซุยองนะครับง่ายๆนะครับคำศัพท์เริ่มวนไปวนมาใช่ไหมบางคนยังไม่วนยังไปเรื่อยๆนะครับ ต่อเนื่อง นะ ข้อนี้นะครับเหมือนเดิมลักษณะ การทำข้อสอบจะคล้ายๆกัน ก็คืออยู่ในกรอบนั่นเองนะครับ ข้อนี้จับคำไหนได้เอ่ยในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ นบ สูงนะครับ เรื่องของนบแปลว่าสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของความสูงนะครับต้อง ระมัดระวัง สิ่งของร่วง หล่นลงมานะครับ อันนี้มันเป็นลูกศรขึ้นก็จริงแต่เรื่องของอุณหภูมิเรื่องของอุณหภูมินะครับ ไม่เกี่ยวเรื่องของความสูงอันนี้ความสูงก็คือความสูงของตึกนะครับ ขออภัยนะครับ เปลี่ยนใจแล้วนะฮะข้อนี้ เนื่องจากอะไรครับผมเจอสองคำนบคำหนึ่งแล้วก็ชอนกีคำหนึ่ง ระวังไฟแรงสูงนะครับไฟฟ้าแรงสูง นะครับ อันนี้ถูกแล้วนะครับ อุนโด กานบ ผา ก็คืออุณหภูมิสูงข้อนี้นะครับ อุณหภูมิสูงมาต่อเนื่องกันด้วยข้อต่อมาครับ มูลกอลื่นทา รื่นกด ก็หมายความว่า ถ้าสิ่งของมี มูลกรก็คือสิ่งของนะครับ มีถ้ามูลกรมีสิ่งของ ในการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทาลึนกด ทาลึนกดยังท่องคำนี้อยู่นะฮะ ถ้าสิ่งของเยอะๆก็คือว่า มันไม่เยอะนะฮะ ตัวนี้นะครับ มูลกรแปลว่าสิ่งของนะครับทารุณก็คือ สิ่งของหนักหรือสิ่งของที่ ต้องขนย้าย ยากหรืออะไรเนี่ยห้ามขนย้ายของเขานะฮะห้ามขนย้ายของเขาคำตอบเขาคือตัวนี้นะครับ ข้อต่อมานะครับ มูลนะครับมูล โอเค อันที่ไม่ได้คือห้ามเปียกอ่ะพูดง่ายๆนะครับห้ามเปียก ห้ามให้มันเปียกนะครับ โอเค มาต่อเนื่อง ตัวนี้ทาโก ทาโก ห้าม จับหรือห้ามสัมผัสห้ามแตะ นะฮะ ทาโกนะครับ ต่อไปนะครับฮอนกึม ฮอนกึมเนี่ยมันก็คือการ ถอนเงินหรือการฝากเงินสด นะครับฮอนกึม นะครับก็คือ พูดง่ายฮอนกึมเนี่ยก็คือเงินสด จ่ายเงินสด ฝากเงินสดถอนเงินสดอะไรก็แล้วแต่นะครับเหมือนกับเราจ่ายไปใน ให้กับมาถือแล้วมาถือเขาจะออกมาว่ายอนกึมหรืออะไรเงี้ยหรือว่าตู้ ATM เขาจะมี ยอนกึมอยู่นะครับดูมีฝากเงินกับถอนเงิน เงินสดเพราะว่าข้ออื่นมันไม่เกี่ยวข้องกับเงินเลยนะฮะ อันนี้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่บัตรเครดิตนะครับเป็นตั๋วโดยสารนะครับ มันมีข้ออื่นๆอยู่นะครับ ข้อต่อมานะครับใช้หมดเทอีกแล้วนะฮะ ใช้หมดเท นะครับอะไรไม่สามารถที่จะทำมันได้ อันนี้โทโซกวนห้องสมุดเนี่ย หรือว่าห้องสมุดเนี่ย ดูพิพิธภัณฑ์รูปภาพได้ไหม ได้สามารถนะครับอุนดงจังคือสถานที่ออกกำลังกายได้ไหมได้ ยองฮวกวน นะครับ ยองฮอกวานได้ไหม ได้ นะครับโนกุจัง เล่นบาร์ได้ไหมได้เอาสรุปเราได้ทุกข้อเลยเหรอพี่มีน ได้ครับ แต่นะครับแต่อันไหนใช่หมดเทก็คือว่าโทซอกวานเนี่ยเป็นห้องสมุด นะครับเขาคงไม่มีรูป อะไรไปให้ยืนดูขนาดนั้นหรอกเพราะคนมันจะพลุกพล่านเขาไว้สำหรับอ่านหนังสือเท่านั้นนะครับ5ข้อข้อต่อมาครับ592 592นะครับก็คือ ซารามีผู้คนเนี่ย นะครับ ซารามีผู้คน คอลอนะครับคอลอก็คือข้าม นะครับทาเนลช่องทางเฉพาะไม่สามารถ ก็คือว่า คนเนี่ยไม่สามารถที่จะข้ามทางเฉพาะนี้ได้ นะครับ ป้ายไหนที่ไม่สามารถข้ามทางเฉพาะได้ก็ดูป้ายที่มีคำว่ากึมจีครับ ไม่สามารถข้ามทางได้มีกึมจีนะครับ ที่เกี่ยวข้อง อันนี้ข้ามได้ไหมมันก็ไม่ใช่ว่า ข้ามได้แต่มันเป็นป้ายสัญลักษณ์ของ คือระวังเรื่องของทางแคบนะฮะที่เราเรียนมาแต่ว่าที่ไม่สามารถข้ามที่เขาบ่งบอกจริงๆก็คือกึมจีตัวนี้นะครับเพียงดันกึมจีคือห้ามข้ามนะครับ มาต่อเนื่องนะครับ ข้อต่อมาครับตัวนี้ นะครับจำคำไหนได้ ชาดงชา สูออก ห้ามรถยนต์อันไหนรถยนต์ครับนี่นะ ต่อไปซุนซูเร นะครับซูออกห้ามรถเข็นห้ามรถลากห้ามรถเข็นต่างๆนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ595อันนี้ อัพชาวา50 เมตรนะครับก็คือ ระยะรถเนี่ยห่างกันข้างหน้าจากคันข้างหน้านะครับอยู่ที่50 เมตรนี่ระยะรถต้องมีรูปรถด้วยนะฮะ50 เมตร นะครับอันนี้ฮวาจัง ขออภัยนะฮะ ข้อนี้จะจับคำนี้เหรอ อ่ะ ฮูเวจอนดีกว่าฮูเวจอน โมดูก็คือทั้งหมดเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ต้องจับแล้วนะฮะฮูเวจอนก็คือคำนี้นะฮะ ฮูเวจอน ก็คือกลับรถวงเวียน ข้อนี้ไม่ต้องมาจับนะฮะ จับคำนี้อูเวจอนโมดูคือกลับทั้งหมด ต่อเนื่องกัน 597 กับ 598 เดี๋ยวขอไว้ขอติดในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างจะดึกแล้ว ผมขอพักผ่อนนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนสู้ๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพยายามจะทำคลิปออกมาให้เรื่อง